สวัสดีจ้า มื้อนี้ผู้ใดเข้ามาช่องแม่น้องฟ้าแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจในเด้อจ้า มื้อนี้แม่น้องฟ้าสิพามาเฮ็ดบักม่วงกวนเนาะ บักม่วง หรือว่าบักม่วงแผ่นเฮาเนาะ อันนี้บักม่วงที่แม่น้องฟ้าคัดไว้นี่ก็สุกส่ำนี้ก็ใช้ได้อยู่เนาะ เพราะว่ามันเป็นบักม่วงที่มีรสชาติหวานเนาะ บ่สุกแฮงก็สามารถที่สิเฮ็ดเป็นบักม่วงกวนได้เนาะจ้า จ้า สำหรับบักม่วงที่เฮาคัดเลือกมาเฮ็ดบักม่วงแผ่นเนาะ เฮาสิเอาบักม่วงที่มันสุกแล้ว เอาบักม่วงพันธุ์ใดก็ได้ เฮ็ดได้เบิดพี่น้อง ว่าแต่มันสุก จ้า นี่เฮาคือตัดบักม่วงเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเนาะ บาดนี้เฮาก็สิเอาใส่หม้อ ใส่หม้อแล้วเฮาก็จะเอาไปกวนเนาะพี่น้อง แม่น้องฟ้านี่บ่ได้บด เพราะว่าบักม่วงแม่น้องฟ้านี่มันสุก เวลาเฮาไปกวนมันก็จะเละเองมันเนาะ บางคนเพิ่นก็จะเอาใส่เครื่องบดเนาะพี่น้อง ใส่เครื่องบด บดซะก่อนแล้วเฮาค่อยเทใส่หม้อแล้วค่อยกวน เฮ็ดแบบนั้นก็ได้เด้อจ้ะ บักม่วงที่ว่าตัดเป็นชิ้นนี่ เฮาก็คือเอาบักม่วงใหญ่เนาะเฮ็ดพี่น้อง บ่แม่นบักม่วงน้อย ก็คือบักม่วง คือจั่งบักม่วงอกล่อง บักม่วงน้ำดอกไม้ บักม่วงที่มันหน่วยใหญ่แหน่น่ะเนาะพี่น้อง บ่แม่นบักม่วงหน่วยน้อยๆที่เขาบีบเอาตั้งแต่ในเม็ดมันน่ะเนาะ แม่น้องฟ้าใส่บักม่วงใหญ่เฮ็ดเนาะจ้ะ อันนี้แม่น้องฟ้าก็ตั้งไฟไว้โดนเติบแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่น้องฟ้านี่ใช้เตาถ่านเนาะ บ่แม่นเตาแก๊สเนาะจ้ะ แม่น้องฟ้านี่ก็สิเอาไปตั้งไว้บริเวณนอก เพื่อที่สิบ่ให้มันเปื้อนครัวของเฮาเนาะ แม่น้องฟ้าก็กวน กวนไปเรื่อยๆ การกวนนี่กวนประมาณจักชั่วโมงครึ่งก็น่าสิบกเนาะ น้ำ เฮากวนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะแห้งเนาะ กวนไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง คันซั้นมันสิไหม้เด้อ วางบ่ได้เลยเด้อจ้ะ กวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้แล้วเนาะ นี่ อันนี้ก็ใกล้จะได้แล้วเนาะพี่น้อง เวลาเฮาคน คนแล้วไม้เฮาฝืดๆ แนวคนเฮาฝืดน่ะ มันก็ใกล้เคียงแล้ว เพราะว่าเวลาเฮากวนให้น้ำบกแห้งๆนี่ เวลาเฮาตากมันก็ใช้เวลาบ่โดนเนาะ มันก็สิตากแห้งเร็วกว่ากัน กวนไปเรื่อยๆ กวนไปอีกจ้ะ อันนี้แม่น้องฟ้าก็จัดการเทใส่ถุงใสที่รองด้วยถาดเนาะ มื้อนี้ได้สองแผ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ถุงที่มันสะอาดแล้วเฮาก็เทใส่เลยเนาะ แต่ว่าต้องรองด้วยถาดเนาะจ้ะ อันนี้แม่น้องฟาก็สะสมได้มื้อละสองแผ่น มื้อละแผ่นจั่งซี้เนาะ แม่น้องฟาก็เฮ็ดไว้กินเองง่ายๆ พี่น้อง พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดก็เบิ่งคลิปนี้ได้เลยเด้อจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ บ่ได้เฮ็ดยากอิหยังดอก อันนี้ก็ตากได้เมื่อวานนี่เนาะ ตัวนี้เนาะ อันนี้ก็ใกล้แห้งแล้วตัวนี้ นี่ถ้ามันแห้งก็จะเป็นสีนี่เนาะพี่น้อง เริ่มจะแห้งแล้ว ถ้าแห้งแล้วแม่น้องฟาก็สิดึงถุงออกมาจากถาด แล้วแม่น้องฟาก็สิพาดไว้แบบนี้เนาะ เอาไปตากมันก็สิง่าย มันก็บ่ได้เปลืองถาด จ้า สำหรับมื้อนี้แม่น้องฟาก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะ การเฮ็ดบักม่วงกวน หรือบักม่วงแผ่นของเฮาเฮ็ดบ่ยากเลยจ้า สวัสดีจ้า